สวัสดีครับเอ่อเอ่อ JinnDHR กับ davinci Resolve นะครับ วันนี้พูดเรื่องนี่เลยปัญหาเวลาเราส่งไฟล์กันแล้วแบบบางที ลูกค้าหรือว่าเพื่อนในกลุ่มสามารถส่งไฟล์เป็นแท่งเดียวได้ก็คือพูดง่ายๆก็คือคือเขาตัดเสร็จแล้วเขาก็ export เป็นแท่งเดียวใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเราจะทำสียังไง ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการทำสีเนี่ยเราต้องมานั่งตัดคลิปเพื่อให้มันได้เป็น cut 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 เนาะพอได้มันได้เป็น cut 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 แบบเวลาที่เราเข้าไปที่หน้าสีเงี้ยสมมุติผมมีเป็น cut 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 ใช่ไหมอย่างงานนี้ อ่ะผมได้เป็น cut cut มันก็จะเป็น cut cut ไปแล้วเราก็ทำ cut แยกสีในแต่ละ cut ใช่ไหมครับทีเนี้ยประเด็นคือบางครั้งเนี่ยลูกค้าหรือเพื่อนเนี่ยส่งมาเป็นคลิปเดียว ทีนี้ทำไงดีถ้ามันเป็นคลิปเดียวใช่ไหมครับผมขอแนะนำสิ่งที่เรียกว่า Scene Cut Detection ครับที่จริงผมเคยคุยแล้วในช่องแต่ว่าผมอยากเอามาคุยกันอีกรอบเพราะว่า yeah มันสำคัญเนาะ ก็คือพูดง่ายๆครับ Scene Cut Detection คือการที่โปรแกรมเนี่ยจะตัด ตัดต่อให้คุณเลยไม่ไม่ไม่ใช่ต่อให้คุณต้องเรียกว่าตัด cut ให้คุณ ก็คือถ้าสมมุติว่ามันมี สิบ cut ยี่สิบ cut ร้อย cut ใช่ไหมมันก็จะตัดให้คุณอะไรเงี้ยแต่ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็มีทั้ง auto และ manual คุณก็อาจจะต้องมาเช็คด้วยนะครับ โดยที่วิธีการใช้เนี่ยคุณจะต้องไปที่ Media Storage ตรงนี้เท่านั้นอ่า Media Storage ตรงนี้เท่านั้นนะครับ คุณไม่สามารถใช้วิธี เอ่อไฟล์แล้วไปที่ import คลิปได้ หรือไปที่ drag and drop ได้มันไม่ได้ครับ ต้องไปที่ Media Storage เท่านั้น ซึ่งบางครั้งถ้าใครเสียบ hard disk ขึ้นมาแล้ว Media Storage ไม่ขึ้นนะครับ ให้เข้าไปที่ davinci Resolve แล้วไปที่ Preference นะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอมันโหลดขึ้นมาก่อน นี่มันก็จะมี Media Storage หน้าหน้าแรกตรงนี้เลย เราสามารถที่จะกด add หรือ remove ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถนี่สามารถกดติ๊กกดนู่นกดนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ save เลยเนาะทีเนี้ยอ่ะอย่าง Mac เนี่ยมันจะวุ่นวายหน่อย <laughs> Windows เนี่ยมันจะขึ้นเต็มเลย มันจะง่ายๆ Mac นี่มันจะแบบอืมต้องเข้าไปลึกหน่อย ผมก็จะเข้าไปที่ user เนาะ อ่ะผมเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ผมซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์พ่อแหละ <laughs> เอ่อมันชื่ออะไรนะ ผมต้องไปที่ desktop นี่มีงาน Mac J ด้วย <laughs> ไปที่ desktop โอ้ยอยากได้คอมใหม่โว้ย ไปที่ desktop แล้วไปที่ S กาหมุดนี่ ไปที่ run นี่ เห็นปะมันมาเป็นคลิปเดียว ทีนี้สิ่งที่ผมต้องทำคือผมต้องคลิกขวานะครับ แล้วผมก็ไปที่ Scene Cut Detection ครับ ไปที่คำว่า Scene Cut Detection ฟังก์ชันเนี่ยจะไม่เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเราไม่มาใช้ที่ Media Storage ไม่มีครับ ไม่มี ต้องเป็น Media Storage เท่านั้น ซึ่งก่อนที่ผมจะทำอะไรทั้งสิ้นเนี่ย ผมจะมาข้างล่างคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ new bin ก่อนครับ เตรียมเตรียม bin ให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนเนาะ อ่ะ เตรียม bin ให้มันเสร็จเรียบร้อย เอา bin ไปใส่ที่ Master อ่ะ order ใหม่ โอเค เสร็จแล้วผมไปที่ที่เดิมเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ ตรงนี้ใช่ไหม ที่ผมเล่าเมื่อกี้แล้วผมก็คลิกขวา ไปที่ Scene Cut Detection นะครับ yeah แล้วก็กด Auto Scene Cut Detection เลย ซึ่งมันก็จะทำงานให้เราเห็นไหม นี่คือข้อดีของการที่ เรามี Scene Cut Detection ในการช่วย เพราะบางบางครั้งมันมีหลายโอกาสมากอ่ะอย่างเช่นผมทำงาน เอ่อกับฝรั่งเศสตอนตอนโควิด โอ้โห แก ถ้าแกส่งไฟล์มาทั้งหมดตอนโควิดเนี่ย แล้วเราใช้กล้อง Phantom ถ่ายกัน เพราะว่าเราเราถ่าย Product Shot เราใช้โบเราใช้ เราใช้ขาเขาเรียกอะไรเราใช้ไอตัวที่มันจะแบบทุกคนน่าจะนึกออกแหละ พวก shot product อะไรเงี้ย เราใช้โบกันแล้ว โอ้โห Phantom ถ่ายวิสกี้ ไม่มีทางส่งได้แน่นอนโควิดเนี่ย แล้วฝรั่งเศสเน็ตมันไม่ได้ดีเท่าบ้านเรา อันนี้นี่เป็นเรื่องที่ดีของบ้านเรานะครับ ถ้าใครไม่รู้เน็ตบ้านเราดีมากนะครับ นี่นี่คือหนึ่งในสิ่งที่ผมซูฮกบ้านเราจริงๆว่าเน็ตทั้งอัปโหลดและดาวน์โหลดบ้านเราเนี่ยแม่งดีกว่าหลายประเทศมาก นี่นี่นี่คือเรื่องที่ดีมาก ไม่วุ่นวายนะครับ ซึ่งอ่ะกลับมาที่ฝรั่งเศสใช่ป่ะพอเขาส่งมาผมก็ต้องใช้ SceneCutDetection ในการตัดคลิปไอ้สิบห้าวิสี่สี่ตัวเนี่ย ให้มันมาเป็น cut แล้วค่อยเอามาเกรดสีนั่นเองนะครับ ไม่งั้นไม่ไหว ส่งมาเป็น ProRes สี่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 อะไรเงี้ย ถ้าให้ส่งไฟล์ original Phantom เลยนี่ ฮาร์ดดิสก์ไม่เท่าไหร่ อินเทอร์เน็ตนี่แหละที่มันวุ่นวายนะครับ ทีนี้กลับมาดูที่หน้าต่างของ SceneCutDetection เราจะเห็นใช่ไหมว่า Scene Cut เนี่ยมันจะ cut ได้เลยว่า อ๋อ ไอ้ตรงเขียวๆเนี่ยมันคือ cut นะ แล้วมันก็จะบอกว่าเนี่ยนี่คือเฟรมก่อนหน้า นี่คือเฟรมหลัง เพราะงั้นหมายความว่าถ้าผมไปที่ cutting ของมันเลยเนี่ย จิ๊บ อ่าไปที่ cutting ของมัน โดนยัง โดนแล้วใช่ไหมพอดีคอมผมช้าต้องขอโทษด้วย สปอนคอมลงได้นะจ๊ะ Windows พังไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ Mac Intel ซึ่งเจ็ดแหมกำลังจะตายแล้วเนี่ย <laughs> whatever นี่เห็นไหมนี่คือเฟรมก่อนหน้า นี่คือเฟรมข้างหลังไว้ให้เราเช็คนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ delete หรือ add manually ได้ด้วยนะ นั่นคือข้อดี นั่นคือข้อดี ซึ่งตอนนี้เห็นไหมด้านขวามันก็จะบอกเลยว่าเรามีอ่าสิบ cut สิบเอ็ด cut เนี่ยเนี่ยศูนย์ถึงสิบ ทีนี้ผมซูมเอาออกเนาะ ผมก็จะมาเช็คตรงนี้ที่มันเป็นสีขาวเนี่ยว่า เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ โอเค อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ไหมเฮ้ย อันนี้ดูเหมือนจะใช่ ใช่ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ แต่ถ้าสมมุติว่าผมอยาก add เพิ่ม อ่า เราก็ add เพิ่มได้เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าผมมาตรงนี้ แล้วผมก็สามารถกดที่ตัว add ได้นะครับ หรือถ้าเราเห็นเส้นม่วงตรงนี้ป่ะ เราสามารถที่จะดึงเส้นม่วงเขาลงมาที่จุด point ได้ด้วยนะครับ ซึ่งพอมาถึงจุด point ใช่ป่ะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะถูก cut แล้ว เห็นไหมอ่า เห็นไหม เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันใช้ contrast มันใช้นู่นนี่นั่นคอมพิวเตอร์บางทีมันอาจจะไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น เราก็ต้องมาเช็คตรงนี้ด้วยว่าโอเคนะ อ่า มันมี มันมีจุดเปลี่ยนของมันอยู่ มันมีจุดที่ตัดของมันอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ เราก็แค่ดึงมันลงมานะครับ ให้มันได้ตรงนี้ ทีนี้เท่ากับผมได้ สิบสอง cut แล้วเนาะ ผมก็กด add cut to media pool ผม add cut ไปแล้วเนี่ยครับ ผมปิดตัวนี้ได้เลย close window เห็นไหม เราได้ตรงนี้แล้ว ผมลากคุมปุ๊บ แล้วผมก็ create new timeline อ่า create timeline เสร็จปุ๊บ ได้ timeline ปุ๊บ วิ่งเอา timeline กด shift สี่ ไปหน้า timeline กด shift หก ไปหน้าสี่เห็นไหม เราก็จะได้คลิปมาตัดแล้วนั่นเองนะครับ นั่นคือข้อดีของการใช้ SceneCutDetection นะครับ เพราะงั้นใครเจอปัญหาที่ เอ่อ เรียกไงดี ใครเจอปัญหาที่ มันมีเหตุให้ต้องส่งคลิปอันเดียวเนี่ยเราไม่สามารถทำ conform เราไม่สามารถทำ XML ได้นะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีเอาตัวรอดของ colorist ทั้งหลายแหละที่จะช่วยชีวิตอยู่ได้เยอะมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ ดาวินชี ก็สามารถกดลิงก์คอมเมนต์ที่ตรงนี้ได้นะครับ พอดีผมดีขึ้นจากปีที่แล้ว และปีนี้ผมก็มาทำ education เพราะงั้นก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์กด subscribe นะครับ ที่จริงแค่คอมเมนต์ให้กำลังใจผมนี่ก็ ขอบคุณมากๆแล้วครับ แล้วก็เราจะไปแสน sub ด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ